สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
เราทุกทีเวลาเราไปไหนเราจะมีของฝากมาให้ท่านผู้ชมเสมอนะฮะ
ค่ะ
คุณ
คุณไปม่านรูดมาเหรออาทิตย์ที่แล้ว <laughs> คุณถึงเอาม่านรูดมาฝากคุณผู้ชม เอาหัวเราะชอบใจถูกใจ
ไม่ได้ไปครับก็อยากไปดูว่าที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างเหมือนกันนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมก็เนื่องจากว่าคุณแขกเออคุณอาเรียกตัวเอง
<laughs> คุณแก่เกรงคุณแก่
คุณอาจไปเที่ยวโอซาก้านะคะ
เกียวโตนาราโกเบะไปคันไซนะครับ
ไปแขไปบ้านเก่าของดิฉัน
ของใช่
คือแถบคันไซเพราะว่าคุณอาจเนี่ยอยู่คันโต เป็นเป็นคนเมืองหลวง
ใช่ก็ไม่ค่อย เป็นคนเมืองหลวงเมืองกรุง
อุตส่าห์มาเที่ยวบ้านนอกนะขอบคุณ
เปล่าครับก็เป็นเมืองหลวงเก่าไงครับอืม
นะคะส่วนแขกก็ไปเที่ยวโซลเกาหลีใต
ครับ ไป้หาโอปป้าใช่ไหมครับ
ไปหาโอปป้าไปตามหาอะไรคือกังนำนะคะ
อืม
วันนี้คิดเล่นเห็นต่างก็เลยจะนำความ สำหรับแขกเนี่ยไม่ใช่ความประทับใจคุณอาจเป็นความตื่นตาตื่นใจกับกรุงโซล
อืม อืม ครับ
ส่วนคุณอาจก็เลยอยากจะพูดถึงโอซาก้าแต่แขกไม่รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้ฟังเรื่องโอซาก้ามากน้อยแค่ไหน
ครับ ใช่เพราะว่ารู้สึก <laughs> เมา
เพราะแขกก็จะเมาเรื่องกรุงโซลแล้วไม่รู้ว่าจะเหลือเวลาให้คุณอาจได้พูดถึงโอซาก้าหรือเปล่า
น่าจะคงไม่มีนะครับ
เหตุที่เราจะมาพูดเรื่องทั้งโซลหรือโอซาก้าเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราอยากอวดว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศอย่างนี้อย่างนั้นหรูหราไฮโซหรืออะไรก็ตามแต่ไม่เกี่ยวนะคะ
<laughs> ครับอืม อืม อืม เพราะก็เป็นสเหมาทัวร์ชัดๆครับใช่แล้ว
แต่ แต่เพราะว่าพอไปแล้วเนี่ยเราเจอในสิ่งที่มันเป็นคำถามหรือเป็นสิ่งที่แขกสนใจมาโดยตลอดคือแขกติดใจกับเรื่องการออกแบบเมืองการฟื้นฟูภูมิทัศน์ของเมืองหรือการปรับเปลี่ยนฟื้นฟู
อืม ครับ อืม ครับการปรับภูมิทัศน์ของเมือง
ทำให้เมืองเนี่ยคุณอาจมันเป็นสถานที่ที่น่าอยู่สำหรับประชาชนที่อยู่ในเมืองนั้นทีนี้ทำไมแขกถึงตื่นตาตื่นใจกับกรุงโซลมากคุณอาจเพราะว่าแขกเนี่ยนะคะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกาหลีเลยเพราะว่าไม่ไม่สนใจเกาหลีไม่สนใจวัฒนธรรมป๊อปเกาหลี
ใช่ ครับ อืม ไม่ไม่บ้าอืม ไม่ใช่ไม่ดูแลเกาไม่ดูเกาหลีไม่ดูซีรีส์เกาหลีไม่รู้จักนักร้องเกาหลีเลย
ใครนะใครที่ไปโด่งดัง
<laughs> รู้จักนิชคุณอยู่คนเดียวก็นี่รู้จักอีก
ไม่รู้จัก
<laughs> ก็ชื่อยังบอกไม่ถูก
เออนี่จะคุณเป็นเป็นใครก็เออเนี่ยนึกชื่อก็นึกไม่ออกทีนี้เออแขกถ้าแขกจะรู้จักเกาหลีเนี่ยแขกก็รู้จักว่ามี บะหมี่กิมจิอ่ะ
อืม
ซองแดงๆอ่ะชอบกินมากแล้วก็ชอบอาหารเกาหลี
อืมครับ แล้วก็เนื้อย่างเกาหลีเนื้อย่างเกาหลีทั้งหลาย
แต่เนื้อย่างเกาหลีที่ชอบกินมากก็คือชอบกินเคยกินที่ญี่ปุ่นนะคะเคยกินที่เมืองไทยบ้างทีนี้ก็รู้สึกว่าเนื้อย่างของแท้ที่เกาหลีมันต้องอร่อยมากๆแล้วแขกก็จะนึกภาพว่าคนไปเที่ยวเกาหลีไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อแค่อะไรนะ
อืม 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 อืม
Skin Food อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมบีบีครีม
บีบีครีมก็คือไม่ได้คาดหวังอะไรเลยคุณอาจแล้วก็นึกภาพเกาหลีน่าจะเป็นแบบเนี่ยมาจากเราก็รู้สึกเป็นแค่
<laughs> ครับ มายาคติ
เมื่อบ้านนอกของญี่ปุ่นหรือเปล่า
อืม
เลวนะเนี่ย
อืม <laughs> รู้ตัวก็ยังดีนะ
เรื่องนี้ sensitive มากนะคุณอาจอะอย่างไรก็ตามและเหตุแล้วทุกครั้งที่แขกเดินทางเนี่ยคุณอาจจะไม่ใช่เจตจำนงแขกเอง
ครับ อืม ครับ
ก็คือมักจะเป็นการเกาะ
รอบข้างอืม
ติดสอยห้อยตามคนอื่นเข้าไปคราวนี้แขกก็ติดสอยห้อยตามเพื่อนไปแล้วเพื่อนคนเกาหลีที่เรียนด้วยกันที่เกียวโตตอนนี้เขาเป็น professor อยู่ที่นู่นเพราะฉะนั้นการไปโซลคราวนี้ก็จะมีคนเกาหลีพา
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ชมแต่สิ่งที่แขกประทับใจมากคุณอาจพอไปแล้วบอก นี่คือเกาหลีเหรอมันเข้าใกล้ความเป็นประเทศโลกที่หนึ่งมากเลยคุณอาจ
อืม ครับคือ
เพราะว่า เออเป็นเมืองที่ คือเราจะเห็นการเปลี่ยนผ่านจากเมืองประเทศกำลังพัฒนาไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วคือสาธารณูปโภคเนี่ยเป็นประเทศโลกที่หนึ่งแล้วเต็มที่นะคะ
ครับ พัฒนาแล้ว ครับ อืม
ตึกสูงเสียดฟ้าเต็มกรุงโซลเลยคุณอาจและแขกก็แบบว่าอืมคนเกาหลีเขาไม่รู้สึกว่าอยากจะอนุรักษ์อาคารแบบเกาหลีเกาหลีไว้เหรอทำไมเขามีตึกหน้าตาสวยทันสมัยแล้วแขกก็ถามเพื่อน
อืม รวมถึงไอทีเทคโนโลยีนี่เกาหลีจะล้ำหน้ามากเลย
แต่ไม่มีใครใช้โทรศัพท์กันวุ่นวายเหมือนบ้านเราแฮะคุณอาจไม่มีใครเอาโทรศัพท์ขึ้นมากดกันตลอดเวลา
ครับอืม แต่เขาใช้ credit card แบบติดเข้าไอ้รถไฟฟ้าได้เลยนะฮะ
อ๋อเพื่อนคนเกาหลีก็พูดเหมือนกันว่าเขาพูดแบบแบบอวดด้วยนะแบบรู้หรือเปล่าว่าสมัยเนี้ยในเกาหลีทุกอย่างอ่ะเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะทุกอ่ย่างเป็นระบบดิจิตอลคือจะขึ้นรถเมล์รถไฟทุกอย่างก็เป็นตีดตีดหมดเลยนะคะ
อืม ใช อืม ติดติดหมดแล้วก็คือเป็นบัตร credit card เลยนะ
เป็น credit card หมดทุกอย่างคุณจะซื้อกาแฟซื้อตั๋วรถเมล์คือไม่ต้องพกเหรียญพกอะไรเลยนะคะอ่ะทีนี้มาถึงว่ามีตึกที่รวมสถาปนิกชื่อดังจากทั่วโลกสร้างตึกนั้นตึกนี้เต็มไปหมดเลยคุณอาจเพราะฉะนั้น
ใช่ อืม ใช่ ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นความประทับใจอันนึงแต่ในขณะเดียวกันที่มีแบบนี้คุณอาจเกาหลีก็ยังจะมีตลาดสด
อืม
ซึ่งยิ่งใหญ่อลังการมากคุณอัดทะเลทั้งทะเลก็มาอยู่ในตลาดคือกุ้งหอยปูปลาคุณจะได้พูดเรื่องโอซาก้าไหมเนี่ย
ครับ อืม ไม่แน่เลย <laughs> พูดต่อเลยครับเราจะได้เผื่อจะได้มีเวลาให้ผมพูดโอซาก้าบ้าง
แต่ที่ประทับใจที่สุดคุณอาจแล้วนี่เป็นโครงเป็นโครงการที่ทำให้กรุงโซลเนี่ย
ครับ อืม อืม
มีชื่อเสียงมากและแขกก็มีโอกาสได้ไปเห็นกับตา
อืม อืม
นั่นก็คือโครงการฟื้นฟูคลองคุณอาจคลองนี้ชื่ออะไรคลองนี้ชื่อชองเกชอน
อืม อืม
ชองเกชอน เป็นคลองที่ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาในช่วงประมาณปี สองพัน
ครับ
แต่ทีนี้ก่อนที่จะถึงปี สองพันห้า
อืมเป็นยังไงบ้างฮะสภาพคลองชองแกชอนอืม
เนี่ยคุณอาจอย่าลืมว่า ในปี สองพันสี่เกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพการ
อืม ใช่
จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกเพราะฉะนั้นก่อนที่จะได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันการจัดการ
การโอลิ นะฮะ สองพันสี่ฟุตบอลโลก
การ
จัดแข่งขันฟุตบอลโลก
นะคะก็จะมีการปรับปรุงเมืองครั้งใหญ่เลยแล้วในสมัยนั้นเนี่ยปี
ครับอืม
สองพันสอง คนที่เป็นนายกเทศมนตรีของกรุงโซลนะคะคือลีเมียงปัก
ครับ ครับลีเมียงปัก
แขกอ่านถูกไหม
อ่านถูกต้องครับลีเมียงปัก
ลีเมียงปักเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรีของกรุงโซลตั้งแต่ปี สองพันสอง แขกถ้าแขกจำไม่ผิดนะคะน่าจะเป็นอยู่สองสมัย
อืม
แล้วเขาก็เปลี่ยนกรุงโซลคุณอาจฉายานามเก่าของกรุงโซลเนี่ยคือป่าคอนกรีต
อืม ครับ อืม
แล้วก็เกรอะกรังไปด้วยขยะวุ่นวายนึกภาพก็แขกว่าไม่น่าจะต่างจากกรุงเทพเท่าไหร่นะคะแต่หลังจากที่ลีเมียงปักมาเป็นนายกเทศมนตรีเขาก็เริ่มโครงการที่จะเปลี่ยนกรุงโซลให้เป็นเมืองที่เป็นพื้นที่สำหรับวัฒนธรรม
อืม ครับ ปัก อืม
เป็นเมืองที่ มีพื้นที่สาธารณะสำหรับคนในเมือง
ครับ
ที่จะมาใช้ร่วมกัน
อืมเป็น Public Sphere
แล้วก็ปรับปรุงระบบการขนส่งสาธารณะขนส่งมวลชนทั้งหมด
อืม
เรียกได้ว่าผ่าตัดเมืองกันครั้งใหญ่แล้วก็ทำจนประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
แล้วการที่เขาประสบความสำเร็จ จากผลงานของการเป็นนายกเทศมนตรีนี่เองคุณอาจทำให้เขากระโดดเข้าสู่สนามการเมืองระดับชาติแล้วได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี
อืม ประธานาธิบดีคนปัจจุบัน
ในการต่อมานะคะ
ของเกาหลีใต้นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องการฟื้นฟูกรุงโซลกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราค้างคากันเรื่องที่ว่าผู้ว่าราชการกรุงโซลหรือว่าที่คุณแขกใช้คำว่านายกเทศมนตรีนะฮะ
ค่ะ
มาอาจจะใช้คำว่าผู้ว่าจะได้ดูฟังดูไทยๆหน่อยนะฮะว่าพัฒนา
ไม่พอผู้ว่ามันเป็นการปกครองส่วนภูมิภาคแต่อันนี้เขาเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นใช้นายกเทศมนตรีถูกแล้วเพราะเขามาจากการเลือกตั้ง
อ๋อภูมิภาค อืม นายกเทศมนตรีถูกแล้วอ๋อ ใช่
ของไทยเนี่ยผู้ว่ามาจากการแต่งตั้ง
อืม
ของไทยถ้ามาจากการเลือกตั้งก็เป็นนายกเทศมนตรีไง
อืมแต่ทำไม
คุณเนี่ยสมแล้วที่ฉันไม่ให้คุณพูดอะไรสักคำในรายการเนี่ย
ทำไมเขายังเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพอยู่เหรอครับ
เออนี่ก็แปลกอ่ะ
<laughs> เนอะแปลกเนอะก็ผมก็เลยถึงแบบว่าตั้งคำถามขึ้นมา
แต่ว่ากรุงเทพเป็นเขตการปกครองพิเศษกรุงเทพไม่ใช่เทศบาลกรุงเทพคือทั้งกรุงเทพเนี่ยเป็นเอ่อเหมือนพัทยากรุงเทพเนี่ยค่ะที่จะได้ได้เลือกตั้ง
พิเศษ อืม อืม เลือกตั้งแล้วก็เป็นผู้ว่าราชการ
ผู้ว่าของตัวเองแต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่นเนี่ยก็มีกะเอ่อภูมิภาคคือผู้ว่า
ตัวเอง อืม อืม
แล้วก็จะมีนายกซึ่งมีหลายนายกมีนายกเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลอะไรอย่างนี้คุณอาจนะ
อืม อืมอืมครับอืมจบเลคเชอร์คุณครูคำผกา
อ่ะ ดิฉันต้องมา เลคเชอร์คุณอีก
<laughs> นะ
มาดูกันต่อว่า
กันต่อว่าไปเดินคลองตรงนั้นมันจะมีสภาพยังไงฮะ
ทีนี้เวลาที่เราพูดถึงว่าเราประทับใจอะไรในเมืองนั้นน่ะคุณอาจคือมันคงไม่ใช่ความประทับใจที่เกิดขึ้นมาจากแบบ
ครับ
ว่ามันสวยเราจึงประทับใจแต่แขกเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นบทสนทนากับสิ่งที่อยู่ในใจเราเพราะว่าเวลาสมมติว่าแขกไปแล้วแขกประทับใจกรุงโซลเนี่ย
อืม ครับ อืม
แขกเข้าใจว่ามันเป็นบทสนทนาที่แขกโต้ตอบกับตัวเองจากภาพของกรุงเทพที่แขกเห็น
อืม อืมเหมือนเอามาเปรียบเทียบเปรียบเปรย
แล้วมันทุกเออพอเราเห็นปุ๊บเราก็ทำไมกรุงเทพไม่เป็นแบบนี้ทำไมเชียงใหม่ไม่เป็นแบบนี้ทำไมเมืองไทยเราไม่สามารถพัฒนาเมืองให้เป็นแบบนี้คุณอาจอย่าลืมว่า
ครับอืม
เกาหลีใต้กับไทยเนี่ยเราเคยอยู่ในระดับเดียวกันมาก่อน่นั่นคือจะเป็นประเทศที่อยู่ใน
อืม ใช
กลุ่ม นิกซ์
Next ใช่
นะคะก็คือเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่
ความจริงหลายอย่างนี่ถ้าบางคนไม่ทราบนะฮะเกาหลีใต้เลียนแบบประเทศไทยนะครับไม่ว่าเรื่องเอ่อนโยบายการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเกาหลีใต้ก็มาเลียนแบบเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
Amazing Thailand นะมาก่อนนะฮะ
แล้วช่วงที่มีวิกฤตการณ์ทางการเมืองอ่ะของเรามีปีสามห้าใช่ไหมซึ่งก็ของเกาหลีก็ยังยังขลุกขลักกันอยู่ตรงนั้นนะคะคือตั้งแต่ทศวรรษที่เจ็ด
ครับ ครับ อืม ครับ
เจ็ดสิบ แปดสิบ
อืม
เกาหลีใต้เนี่ยเพิ่งจะมาได้ประชาธิปไตยอย่าง
ครับ
จริงๆจังๆเนี่ยก็คือปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วอ่ะคุณอัดเพราะฉะนั้นก็ไม่นานนี้เองที่เกาหลีถึงจะหลุดจากระบบเผด็จการ
อืมอืม อืม ครับ
แต่พอหลุดจากรัฐบาลเผด็จการคุณอัดการพัฒนาของเกาหลีนี่ไปแบบ
อืม ขับเคลื่อนรวดเร็ว
High Speed Train เลยนะ
มาก อืม
แล้วเขาก็มี High Speed Train จริงๆมีเครือโครงข่ายของรถไฟฟ้าใต้ดิน
เด็ดจริงๆครับ อืม ครับ
ที่ดีไม่เป็นรองใครในโลกนี้
ใช่
แล้วที่แขกประทับใจมากคือคุณอาจคือระบบของรถเมล์ในเกาหลีคือรถเมล์เกาหลีวิ่งบนถนนวิ่งเลนกลางนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องเดินทางด้วยการขนส่งสาธารณะ
อืม
คุณเดินทางด้วยรถบัสคุณจะไปถึงเร็วเร็วกว่าใคร
เร็วกว่าอืม
แล้วค่ารถถูกกว่าญี่ปุ่นครึ่งหนึ่ง
อืม
แพงกว่าเมืองไทยครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็กลางๆแต่รายได้คนเกาหลีเท่าๆกับคนญี่ปุ่น
อืม กลางกลาง ญี่ปุ่นใช่ตอนนี้อืม
อ่า ทำก็อันนี้แล้วแขกก็รู้สึกว่าเราพัฒนาเมืองมาพร้อมๆกันคือในช่วงปลายเอ่อทศวรรษที่เจ็ดสิบแปดสิบ
อืม แปดศูนย์อืม ครับ
ปลายทศวรรษที่แปดสิบถ้าคิดว่าเป็นหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
แปดศูนย์ด้วยซ้ำไป แปดเจ็ดอืม
แต่ทำไมเขาถึงไปได้ไกลกว่าเราถึง
อืม
สี่ห้า เท่าขนาดนั้น
ก็เรายังแช่แข็งอยู่ไงครับ
เขากำลังจะแช่แข็งเราอยู่นะคะคุณอ่านกลับมาที่คลองที่เรียกว่าชองเกชอนนะคะ
อืม ฮะอืม เป็นไงบ้างฮะว่าภูมิทัศน์หรือว่าอะไรเงี้ย
คลองนี้จริงๆแล้วเนี่ยถูกขุดมาตั้งแต่สมัยที่ยังมีกษัตริย์เป็นราชวงศ์นู้นราชวงศ์นี้ในในเกาหลีแล้วนะคะโจชอนตั้งแต่สมัยราชวงศ์โจชอนในแดจังกึมอะไรนู้นแล้วซึ่งคนเราคงไม่ไปถึงประวัติศาสตร์ตรงนั้นนะคุณอาจ
อืม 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 ก็คงจะเหมือนคือเครือข่ายโครงของในเกาะรัตนโกสินทร์บ้านเราเลย
ใช่แล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เกิดสงครามเกาหลีสงครามเกาหลีก็คือปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าห้าแปด
ครับ อืม
ก็เหมือนกับประเทศ ทุกประเทศทั่วโลกเลยก็จะมีการอพยพของแรงงานจากชนบทเข้ามาทำงานในเมืองแล้วเกาหลีก็เริ่มที่จะพัฒนาเป็นประเทศอุตสาหกรรมนะคะการที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศมันทำให้เกิดอะไรก็เหมือนในยุโรปพอปฏิวัติอุตสาหกรรมก็จะเกิดความยากจนเกิดสลัมเกิดโรคระบาดเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม
ครับ อืม อืม ครับ อืม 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 ครับ เนื่องจากจะมีแรงงานเข้ามาเยอะมาก
คลองนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมคงจะได้เห็นภาพนะคะก็จะเป็นสลัมในคลองแล้วก็
อืม อืม แออัดมาก
คลองก็จะสกปรกเต็มไปด้วยเชื้อโรคนะคะแล้วก็มีการสร้างในช่วง
อืม
ปี หนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยก็มีการสร้างกำแพงคอนกรีตขึ้นมาที่คลองแล้วก็มีการสร้างทางด่วนยกระดับคือเมืองก็คงเละเหมือนเหมือนกรุงเทพที่เราเห็นทุกวันเนี่ย
ครับ อืม อืม ไม่มีการวางผังเมืองอย่าง
ไม่มีการวางผังเมืองนะคะ
อืมนึกอยากจะสร้างอะไรซ้อนทับไปก็ซ้อนทับไปเลย
คือมีทั้งสลัมมีทั้งบ้านคนมีทั้งร้านค้าแล้วก็ทำถนน
ครับ
ป่ายป่ายปีนกันไปมาคุณอัดพอมาถึงปี
อืม อืม
สองพันสาม
ครับ
นะคะ นายกเทศมนตรีที่ปัจจุบันนี้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยคือคุณลีเมียงปักเนี่ยก็มีโปรเจกต์ใหญ่มากแล้วก็ใช้เงินจำนวนมหาศาลที่บอกว่าจะเปลี่ยนคลองนี้นะคะให้เป็นพื้นที่
ประธานาธิบดี ครับ อืม
ให้คนได้มาเดินเล่นเป็นพื้นคือหนึ่งเป็นพื้นที่เพื่อสิ่งแวดล้อมเป็นพื้นที่ที่จะเป็นการแสดงออกซึ่งวัฒนธรรมเกาหลี
อืม ครับ อืม
เป็นพื้นที่ที่จะมาสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
อืม
ก่อนอื่นจะต้องทำอะไรก่อนคุณอาจ ต้องทุบทางด่วนยกระดับทิ้งก่อนเรื่องใหญ่นะเนี่ยทุบทิ้งเลยนะไอ้แบบปลายๆกันบนคลองเนี่ยทุบทิ้งไปเลยนะคะ
โอ้ <laughs> ทุบทิ้งเลยเหรอครับ ป่ายปีนทั้งหมดเนี่ยเออ เออ
แล้วน้ำมันแห้ง
ครับ
แห้งไม่พอมีแต่สลัมมีแต่ขยะเต็มไปหมด
อืมขยะ อืม
เรานึกถึงคลองแสนแสบไหม
อืม
อ่ะ
ใช่คลองหลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็จะ เขาก็แต่เขาแขกเข้าใจว่าต้องเจอการประท้วงเยอะแหละคุณอาจก็จะต้องรื้อสลัมทิ้งหมดนะคะแล้วก็จะต้องอพยพคนไปอยู่นอกเมือง
ครับอืม หรืออืม ครับ อืม
อาจจะต้องมีการสร้างการเคหะอะไรไว้นอกเมืองที่จะรองรับคนเหล่านี้ออกไปนะคะ
การสร้าง การการเคหะใช่ อืม
แล้วก็สูบน้ำจากแม่น้ำฮันซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่มากกลางกรุงโซล
ครับ อืม อืม ครับ
แม่น้ำฮันก็น่าพูดถึง
อืม
เราบอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาของเราช่างนะคะแต่แม่น้ำฮันเป็นแม่น้ำที่สวยและยิ่งใหญ่มากคุณอัดก็สูบมาเขาบอกว่าสูบมาวันละแสนสองหมื่นตันเลยทีเดียวคุณอัด
อืม อืมสวยงาม อืม
แล้วการการที่จะเปลี่ยนภูมิทัศน์ของคลองเนี่ยมันไม่ได้ทำได้ด้วยองคาพยพเดียวนะคุณอัด
อืมครับ อืม
มีหน่วยงานที่สร้างมีมีทั้งโซล
ใช่ต้องเยอะแยะ
Metropolitan Government เอ่อเอ่อเทศบาลกรุงโซลเนี่ยฮะเขาบอกว่า
ครับอืม โซ
ตั้งหน่วยงานขึ้นมาหลายหน่วยงานที่จะมาดูแลโครงการนี้ซึ่งเรียกโครงการนี้ว่าเป็นโครงการบูรณปฏิสังขรณ์ คลอง
อืม
ชองเกชอนนี้นะคะแล้วก็จะมีเอ่อมี
อืม
headquarter ที่ดูแลมี Citizen Committee
อืมคณะกรรมการ
Citizen Committee นี่จะเรียกว่าอะไรดีเอ่อ
คณะกรรมการ
คณะกรรมการ
พลเมือง
พลเมือง <laughs> บ้านเราไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ มีเอ่อ Union ของ
สหภาพอืม
Merchants ก็ต้องเป็นหอการค้า
หอการค้าอืม
นะคะ มีอีกหลายหน่วยงานเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันเป็นการร่วมมือของหน่วยงานธุรกิจ
ของหลายๆหน่วยงาน ครับ
องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
อืม
แล้วก็แหล่งทุนอันนี้สำคัญที่สุด
ครับ ก็มีธนาคาร
แล้วก็จะต้องมีฝ่ายการเคหะแห่งชาติที่จะต้องมาดูแลเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในองค์องคาพยพเนี่ยมันจะต้องมีการร่วมมือกันทั้งภาครัฐภาคธุรกิจ
อืม ครับ อืม และภาคเอกชน
แล้วก็คือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่คุณอาจทำออกมาแล้วเป็นอย่างไรทัศนียภาพเป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าก็มาต้องมาติดตามกันต่อค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ค่ะ
แล้วเป็นไงครับคุณคำผกาไปเดินที่ริมคลองชองเกชอนมานี่รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันก็เป็นลูกครึ่งเชียงใหม่เชียงใหม่นะ <laughs> คือ
หน้าตาเป็นยังไงบ้างฮะ
คือเขาบอกว่าโครงการนี้นะคะคุณอาจได้รับการขนานนามว่าเป็น
อืม
ecological modernization
อื ม
ซึ่งการทำให้เมืองทันสมัยเนี่ยมันมันไม่น่าจะไปกันได้กับเเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมอันนี้สำหรับวิธีคิดแบบคนไทยนะ
สมัยด้วย เอ่อการศาสตร์สิ่งแวดล้อม ครับอืม
คนไทยเข้าใจว่าการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคุณต้องกลับไปทำนา
อืม
คุณต้อง
ไม่ใช้อะไรที่เป็นเอ่อทันสมัย
พายเรือ คุณต้องไม่มีอะไรที่ทันสมัยเลย
อืมเป็นคอนกรีตหรืออะไรที่เป็นเทคโนโลยี
แต่ ลีเมียงปักเนี่ยปีสองพันเจ็ด
ครับ
เขาได้รับรางวัลจากนิตยสาร Times นะให้เป็นเออเขาเรียกว่า Hero of Environmental อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคือรางวัลที่อังกอร์เขาเรียกอะไรนะเออรองประธานาธิบดีของอเมริกาก็ได้อะคุณอัลกอร์
อืม บุคคลที่ เออ เอาโอ้ อืม เอาก่ออืม
อ่า Hero of Environment
ครับ
สาเหตุที่เขาได้เพราะอะไรเขาเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับกรุงโซลเขาทำเออจัตุรัสของ
อืม
City Hall ให้กลายเป็น สวนสาธารณะที่ใหญ่มาก
อืม อืม
เขาสร้างป่าขึ้นมากลางเมือง
ครับ
แล้วก็คลองที่แขกไปเดินมาเนี่ยคุณอาจจากสลัมจากน้ำเน่าแบบคลองแสนแสบเนี่ยนะคะก็
ใช่ อืม
ทำให้พอเอาน้ำดีใส่เข้าไปพอเอาสลัมออกคุณอาจแล้วก็มีตึกสูงเสียดฟ้าขึ้นมาสองฝั่งสองถนนฝั่งคลองแต่ว่าที่ติดริมคลองเขาก็ทำทางเดินกว้างขวางมากทำทางเดินแล้วก็ปลูกต้นหลิว
อืม ออก ปรับภูมิทัศน์อืม อืม ครับ อืม อืม
คล้ายๆกับญี่ปุ่นที่จะมีหลิวสลับกับต้นซากุระ
ญี่ปุ่น อืม ครับ
แล้วก็ปล่อยปลาลงไปปรากฏว่าพอมันฟื้นฟูสภาพแวดล้อมแบบนี้คุณอาจพวกบรรดากุ้งหอยปูปลาก็แบบ
อืม เออนิเวศระบบนิเวศมันก็
ระบบนิเวศแล้วเขาก็เก็บสถิติว่า ระดับคุณภาพของระบบนิเวศเนี่ยมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยคุณอาจแต่ทีนี้
ครับ อืม อืม สมเป็นวีรบุรุษสิ่งแวดล้อมจริงๆครับอืม
คุณอาจถามแขกว่าไปพอไปเห็นมากับตาแล้วมันเป็นยังไงบ้างคือแขกตื่นเต้นคือเขาบอกว่าทุนนิยมเนี่ยมันจุดจุดจุดจริงๆแต่แขกก็จะบอกว่าทุนนิยมนี่มันดีจริงๆเพราะว่าอย่าลืมว่าคุณจะปฏิสังขรณ์คลองเน่าๆอันนี้มาได้คุณต้องใช้เงินมหาศาลคุณจะต้องไปทำความร่วมมือกับกลุ่มหอการค้าคุณจะต้องไปทำความร่วมมือกับกลุ่มแหล่งทุนที่จะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
finance เงินให้คุณใช่ไหมคะ
อืม ให้กู้ยืม
แล้วคุณเมื่อคุณลงทุนไปขนาดนี้มันก็ต้องได้กำไรกลับคืนมาสิ
ครับอืม
เขาได้ กำไรที่ได้เนี่ยนอกจากประชาชนในกรุงโซลจะมีสวนสาธารณะกลางเมืองที่ได้มาเดินเล่นมาจีบกันมาเดทกันแล้วแขกก็อิจฉามากเลยอ่ะคุณอาจคือแขกนึกถึงพื้นแบบที่ที่จะโรแมนติกที่เราอยู่ที่นี่แล้วเราจะไปเดทไปเดินไปจูงมือกัน
อืม ทำไมล่ะฮะ ของที่กรุงเทพ อืมข้างคลองแสนแสบก็คงไม่
คือนอกจากโรงหนังกับห้างสรรพสินค้าแล้วคนไทยไปเดทกันที่ไหนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เออใช่
แล้วใครก็อยากจะไปจูบกับใครสักคนแบบใต้ต้นไม้ริมคลองอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีไงคุณอาจแต่ที่นี่แหละ
พิพิธภัณฑ์เราก็ไม่ได้นะใช่ อืม ครับ
คนหนุ่มสาวก็จะไปเดทกัน
อืม
แล้วในคลองก็จะมีการแสดงนิทรรศการทางศิลปะต่างๆนานาในคลองเลยก็จะมีเทศบาลเขาก็ทำแบบเทศบาลนะก็
โอ้ในคลองเลย ครับ อืม อืม
ทำตุ๊กตาเล่นดนตรีพื้นเมือง
ความจริงก็เป็นเรื่องแนวอนุรักษ์นิยมแบบที่คนไทยชอบกันด้วย
แบบที่คนไทยชอบนั่นแหละทททจะต้องชอบมากแต่ในขณะเดียวกันก็จะมี
ใช่ อืม
modern art อยู่ข้างบน
อืม
แล้วพอขึ้นไปบนถนนแล้วมันคืออะไรคะร้านกาแฟมีทุกๆห้าเมตรไม่ใช่ห้าสิบเมตรนะคุณอาจโอ้โหคืออยากจะใช้คำว่า
อืม มีทุกสัญชาติเลย ทุกแบรนด์ในโลก
พ่อ แม่ร้านกาแฟ บอกว่าสวยงามแข่งกันมากคุณอาจ
บรรพบุรุษเอ่อพ่อแม่ร้านกาแฟมาหมด
ร้านกาแฟร้านเนื้อย่างร้านเหล้าผับบาร์เบียร์ร้านเครื่องสำอาง
อืม แล้วถ้ามีรวมถึงขนาดนั้นทุกร้านก็คือชุกชุมหมด
คุณ คือทุกอย่างอยู่รวมกันหมดคุณจะเอาอะไรอีจูเด้เนเจอร์รีพับลิกสกินฟู้ดอ่ะสลับไปมีร้านกาแฟเอาร้านเสื้อผ้าเอาบาร์
แล้วก็เข้า
ร้านเนื้อย่าง
เนื้อเนืองแน่นทุกร้าน
เนืองแน่นแล้วไม่แล้วก็พอเข้าซอยไปนะคุณอาจก็จะมีสารพัดของ โลทั้งโลกีทั้งไม่โลกีทั้ง
โตเกียว
ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่เดียวกันหมดแล้วก็สว่างไสวแล้วคนเดินกันคับคั่ง
ครับ อืม อืม
คึกคักแล้วก็มีรถเข็นขายอาหารขายปลาหมึกปิ้งปลาหมึกย่างเกาลัดคั่ว
อืม อืม
ขายหนอนไหมคั่วคุณอาจ
อืม
มันเป็นไปได้ยังไง
วัฒนธรรมดั้งเดิมก็ยังอยู่ด้วยได้
ขวามือของดิฉันเป็นตึกซัมซุงอันแบบเลิศสแมนแตนทันสมัยเอ้าอันนี้ก็เป็นหนอนไหมคั่ว
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ได้เกลอะกรังน้ำมันย้อยด้วยนะคะคุณอาจปลาหมึกย่างของเขาก็จะเป็นหินร้อนๆคั่วบนเตาหินร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจ
อืม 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 อืมอินเป็นพิเศษมาก
แต่แต่มันก็ไม่ได้สร้างขึ้นมาแต่อันเนี้ยเป็นเป็นของจริงนะคือเราก็ยังจะเห็นรอยต่อว่ามันมีคนที่ตกขบวนการพัฒนาเศรษฐกิจอ่ะคุณอาจมันก็จะมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเกาลัด
ครับอืม อืม อืม แต่ ไม่ค้าขายเออ
ย่างปลาหมึกอยู่ส่วน
อืมแล้วก็แต่มีที่ทางของเขาอยู่
ส่วนคนที่อยู่ในขบวนการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นโอปปะกังนำเนี่ย
ครับ อืม
มันก็จะเดินกันอีกแบบหนึ่งแล้วก็ยังมีถนนอีกสายหนึ่งที่เป็นสินค้าจากเมืองจีนนะคุณอาจ
อืม อืม
สินค้าแบบของปลอมทุกรูปแบบ
อืม อืม
เป็นแล้วแบบทั้งหมดนี้มันอยู่ด้วยกันได้ยังไงแล้วร้านกาแฟทุกร้านก็เต็มนะคุณอาจหนุ่มสาวแล้วก็อะไรนะชิบุยะโทสที่บ้านเราฮิตกันน่ะ
ครับ อืม อืมเออครับอืม
ก็มีทุกสิบห้าเมตรเลยค่ะ
ชิบุย่าโทส
แล้วก็ทุกคนก็กินใครก็ตกใจทุกคนกินขนมปังสูงเท่านี้มีไอศครีมก้อนเท่านี้อีกสามลูกแล้วก็มีวิปครีมอีกภูเขาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ อืม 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 อืม
แล้วใครก็แบบนี่คือเมืองที่เริงร่าอยู่กับการกินดื่มการบริโภคในขณะเดียวกันก็มีคุณภาพชีวิต
ครับ อืม
มี
สภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี
สิ่งแวดล้อมที่ดีแต่ไม่ได้แปลว่าบ้านประเทศเขาไม่มีปัญหานะ
อืม
เดินไปเราก็อาจจะเห็นคนมาประท้วง
ครับ
สหภาพแรงงานก็ยังคงประท้วงรัฐบาลอย่างสม่ำเสมอมีคนงานกรรมกรในอุตสาหกรรมยานยนต์ฆ่าตัวตาย
อืม อืม
ก็จะมีตัวแทนสหภาพมาเรียกร้องให้รัฐบาลต้องรับผิดชอบ
ครับ
ก็คือมีความขัดแย้งกันอยู่แบบนี้ในขณะเดียวกันก็มีความพยายามที่จะ
อืม
ทำเมืองให้ให้มันน่าอยู่แล้วก็มันเริ่มมีแขกเข้าใจสำหรับแขกนะคะสิ่งที่บอกว่าเมืองนั้นพัฒนาหรือไม่พัฒนาเนี่ยให้ดูความกว้างของฟุตบาท
ครับ น่าอยู่ อืม
ดูว่ามีฟุตบาทที่จะเอื้ออำนวยให้คนได้มา
ใช่เป็นฟุตบาทที่มีคุณภาพ
จูงมือกันเดิ นแล้วก็
เรียบ
ดู ร้านหนังสือ
อืม
ร้านหนังสือก็จะอยู่ไม่ไกลร้านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดและมีคนเข้าไปเนืองแน่นมากที่สุดเนี่ยคุณอาจก็จะอยู่ไม่ไกลจากจัตุรัสของซิตี้ฮอลล์ที่แขกบอกนะคะทางเดินก็จะเชื่อมถึงกันมาโดยตลอดก็สามารถเดินต่อไปยังคลองนี้ได้อีกคือเห็นเลยว่ามันจะต้องมีการกวาดล้างเมืองเก่าอะอย่างขนาดใหญ่เลยคุณอัดเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้แขกคิดว่าเออหรือเราควรจะมาตั้งคำถามหรือว่าในเมืองไทยเนี่ย
ครับอืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
มีใครคิดทำงานวิจัยกันไหมว่าการฟื้นฟูเมืองคืออะไร
ครับอืม
แล้วก็ความพยายามของรัฐบาลไทยหรือว่าองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นของไทยเนี่ย เวลาเขาเริ่มที่จะพัฒนาภูมิทัศน์ของเมืองเนี่ยเขาได้ทำอะไรกันไปบ้างแล้วดีไหมคะคุณอัดแล้วคุณอัดก็จะได้แชร์ประสบการณ์ของโอซาก้า
อืม ครับ อืม ครับ
ในวันพรุ่งนี้นะคะค่ะคุณ
ครับ <laughs> สรุปผมก็ไม่ได้พูดในวันนี้อยู่ดี <laughs> ครับ
ไม่ได้พูดอีกเช่นเคยนะคะค่ะคุณผู้ชมพรุ่งนี้มาติดตามเรื่องการฟื้นฟูภูมิทัศน์ของเมืองกันต่อกับคิดเล่นเห็นต่างของเรานะคะวันนี้แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ